โอเคครับ สวัสดีสวัสดีนะครับโอ้เสียงเข้าไมค์ เสียงลมเข้าไมค์ไหมอึ๊บ อ่ะโอเค ทีนี้นะครับเราจะมาดูความหมายแล้วก็พลังงานนี้ส่งเสริมอะไรนะครับ อย่างแรกเมธังกร เมแปลว่าตัวของเราตัวของข้าพเจ้า ทังก็คือพุทธัง หรือผู้ที่สำเร็จแล้วผู้บรรลุแล้วนะครับ กรก็คือผู้ที่เริ่มผู้กระทำการกระทำการ action นะครับ เมธังกรพอรวมกันแล้วนะครับ ท่านก็คือ พระพุทธเจ้าองค์ที่สอง พระพุทธเจ้าองค์ที่สองนะครับ เมธังกรพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งมีความหมายว่าผู้มียศใหญ่ ฉะนั้นพลังงานนี้นะครับจะทำให้จิตของคุณรวมง่ายนะครับ ทีนี้ที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจมูกนะครับ จมูกนะครับ เวลาบริกรรมคำนี้เมธังกรนะครับ จับความรู้สึกตรงจมูกนะครับ เมธังกร เมธังกรนะครับ จิตท่านจะรวมอยู่ตรงสามเหลี่ยมตรงจมูกนะครับ จะทำให้จิตนั้นสงบ แล้วก็อยู่ในฐานนะฮะพอจิตสงบแล้วอยู่ในฐานปุ๊บ เราจะควบคุมพลังงานของเราได้ ทั้งภายในภายนอกนะครับ ทำให้จิตใจนั้นสะอาดงดงามนะครับ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ พร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานว่าอยากให้ชีวิตไปในทิศทางใด อยากให้มีโชคมีลาภเป็นอย่างไรก็สามารถตั้งจิตได้นะครับ เพื่อยืนยันนะครับ เดี๋ยวแทนจะเปิดพลังงานนี้นะครับ ดูว่าเมธังกรนะครับ เป็นอย่างไร พลังงานนี้ส่งเสริมพวกเราอย่างไรนะครับเมธังกร เมธังกร เมธังกรนะอ่าเห็นไหมการควบคุมเนาะสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับ New Vision เมธังกร ว้าว โอเค สังเกตดูนะ New Vision นะครับ เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ We are the world ความหมายนี้ก็คือเป็นการครอบไว้นะครับ ครอบโลกไว้อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงมุม เห็นไหม ความหมายโลกก็คือฐาน ฐานที่ยึดเนาะ ในจิตนะครับ เราหาที่จับตรงนี้ ตรงสามเหลี่ยม ตรงจมูกเราตรงนี้นะครับ อืม จะทำให้เข้าสมาธิได้ง่ายได้เร็วนะครับ อืม เห็นไหมครับ เมธังกรเหมือนกัน อันนี้คือทำให้เข้าสมาธิได้ง่ายได้เร็วนะครับ อ่ะ ทุกคนลองทำดูนะครับ เมธังกร แล้วดูที่จมูก เอาพลังงานมาจับที่จมูก บริกรรมคำว่าเมธังกร เห็นไหมครับ สงบได้เร็ว จิตสงบเร็วกว่าปกติ เพราะทีนี้การที่เราต้องการจะเกิดทำให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นนะครับ ปาฏิหาริย์ใดจะเกิดขึ้นนะ ถ้าบริกรรมนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เมธังกร เมธังกร อ่ะ ให้เห็นแค่นี้ก่อนละกันเนาะ เมธังกร เมธังกร เห็นไหม เมื่อตรงกับชื่อเลยครับ คือผู้มียศใหญ่ อันนี้ก็คือจักรพรรดิครับ ผู้มียศใหญ่ สำหรับคนที่ต้องการจะเป็นหัวหน้าเจ้านายเจ้าของธุรกิจ หรือผู้ที่มีอำนาจควบคุมคนอยู่ จิตใจหนักแน่นมั่นคงอย่างเงี้ยครับ ทำให้จิตคุณมีอำนาจหนึ่งนะ อำนาจในการควบคุมมีพลัง นี่ครับ ผู้คนเกรงขาม อ๋อนะครับ transformation transformation ใบนี้คือการเปลี่ยนจากทุกข์ให้เป็นสุข จากมืดให้สว่างนะครับ นะครับ จากอึดอัดให้เป็นผ่อนคลายนะครับ ประมาณนี้ เมธังกร เมธังกร ลักษณะพลังงานเป็นอย่างไร อ๋อ past life เมธังกร โอ้โห ทำให้จิตแบบลึกอะ ใช้คำว่าสงบลึก เชื่อมกับจักรวาล เชื่อมกับพลังงานดึกดำบรรพ์ได้ ของตัวเองนะ ถ้าเป็นถ้าบริกรรมไปเรื่อยๆ แล้วขอพรจะเป็นอย่างไรนะครับ เมธังกร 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 แล้วขอพร เห็นไหม The Sun ครับ Innocent ได้เป็น The Sun ขึ้น โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณที่คอมเมนต์และกดติดตามนะครับ หวังว่าข้อความนี้จะทำให้ท่านเนี่ยได้มีจิตใจที่สะอาดเบิกบานแล้วก็งดงามนะครับ ขอให้ทุกๆท่านประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ ขอบพระคุณครับ